โอเคสวัสดีเพื่อนๆนะครับ วันนี้ก็มาอีกรุ่นหนึ่ง เกจิใหญ่ เกจิดัง ทางภาคใต้เรา ทางสายนครศรี นครศรีธรรมราช โอเค ถูกต้องครับ นั่นก็คือเหรียญของหลวงพ่อเลื่อน นะชื่อก็เลื่อนนะ พระเนี่ยนะ อันนี้ต้องขอเล่านิดหนึ่ง พระเนี่ยไอ้ความเชื่อของคนนี่นะ คนโบราณโบราณเนี่ย เวลาตั้งชื่อเนี่ย ชื่อลูก ชื่ออะไรก็แล้วแต่นี่นะ จะตั้งให้มันมี เรียกว่า มีมงคลเนี่ยนะ ยิ่งเป็นพระเกจิอาจารย์ที่มีชื่อเป็นมงคลนะ อย่างหลวงพ่อเงิน หลวงพ่อรุ่ง หลวงพ่อเลื่อนนะ หลวงพ่อทองนะ บางคนนี่ถึงขนาดว่า เวลาจะคล้องพระเนี่ยก็จะหาชื่อพระเหรียญพระแต่ละให้มันมีชื่อแบบรุ่งเรืองเงินทองมากมีอะไรอย่างเงี้ย เห็นไหม รุ่งเรืองเงินทองมากมีหรืออยู่เย็นนะหลวงพ่ออยู่เย็นเป็นนะอยู่เย็นเป็นสุขอะไรอย่างเงี้ย คือด้วยความที่แบบว่ามันมีความสอดคล้องกัน แล้วมันเป็นคำมงคลเนี่ยเพื่อนๆมันไม่ผิดหรอกนะที่ชีวิตคนเราเนี่ยมันจะอยากจะได้คำอะไรที่มันเป็นมงคล อะไรที่มันผู้ฟังแล้วมันลื่นรม ถูกไหมลื่นลมสุนทรีนะครับ ไอ้คนที่มันนะ หาพระเครื่องเนี่ย ก็นะครับ หรือว่าคนที่ศรัทธาก็มีความเชื่อเออไปอาพระที่หนึ่งเป็นเกจิที่มีชื่อแล้วก็นะดังแล้วเก่งแล้วเนี่ยก็ขอชื่อเป็นมงคลหน่อย มียุคหนึ่งอะอย่างเหรียญพ่อรวยอย่างนี้โอ้โหคนเลยนะหลวงพ่อรวยหลวงพ่อรวยวัดตะโกอ่ะอยุธยานี่ก็ซึ่งไม่ทันท่านนะลูกศิษย์ท่านปลูกพระองค์ท่านทำแต่ก็ด้วยชื่อไงด้วยบารมีไงนะคนก็แห่กันไปเช่าโอ้โหนะครับยุคหนึ่งเนี่ยดังมากดังมากใครไม่วัดตะโกก็ไม่ไปไหว้หลวงพ่อรวยก็ตกยุคอ่ะตกยุคอ่ะนะครับ แต่อย่างไรก็ตาม แต่อย่างไรก็ตามเพื่อนๆ ผมก็ย้ำอยู่เสมอเสมอทุกคลิปอะนะครับ ถ้าไม่เล่าเรื่องนอกประเด็นไปก็ ก็ยังอยากจะให้เพื่อนๆเนี่ยนะครับ ที่สนใจในพระเครื่องเนี่ย ที่อยากจะสะสมพระเครื่องเนี่ยนะครับ มองหาเหรียญที่เป็นอะไรรุ่นแรกนะรุ่นแรก รุ่นมีประสบการณ์ รุ่นที่เป็นเนื้อพิเศษนะรุ่นอะไรอีกรุ่นที่มีสร้างน้อยอะไรอย่างเงี้ยรุ่นพิธีใหญ่ๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับ นี่เป็นสิ่งสำคัญเลยนะเบื้องต้นของนักสะสมนะอย่าสะสมตามกระแส อย่าสะสมพระด้วยการโฆษณาชวนเชื่อ อย่าซื้อพระด้วยหู ท่านต้องดูด้วยตาของท่านท่านต้องดูพระเป็นท่านต้องรู้ประวัติพระเครื่องนะอย่าซื้อพระในราคาที่มันไม่สมเหตุสมผล พระรักพระดีราคาแพงแต่ขายราคาถูกคงหลักร้อยหลักพันเป็นไปไม่ได้ คนขายพระที่จะดูพระไม่เป็นนะ ราคามันต้องมีความสมเหตุสมผล สมกับสิ่งที่มันมีค่ามีราคานะครับนี่คือนี่คือหลักเบื้องต้นเลยเพื่อนใช้โลจิสติกเขาเรียกว่าใช้ common sense ของเรานะใช้ common sense ในเรื่องการคิดในเรื่องการพิจารณานะครับฉะนั้นแล้วเนี่ยที่ผมพูดตลอดย้ำตลอดว่าถ้าเราอยู่เข้ามาสู่กระบวนการหรือเข้ามาศึกษาพระเครื่องแล้วเนี่ยทุกวันนี้มันเปิดกว้างเปิดกว้างมากข้อมูลข่าวสารสมัยก่อนเราต้องมีเงินไปซื้อหนังสือเล่มแพงๆนะหนังสือมีที่มันมีเขาเรียกอะไรที่มีราคาสูงๆหนึ่งที่มันน่าเชื่อถือหน่อยก็โอ้โหซื้อมาผมก็คนหนึ่งอะที่บริโภคสื่อพวกนี้เยอะนะครับซื้อเล่มพันกว่าบาทก็ซื้อเพราะเห็นว่าเออเผื่อเรามีเวลาเราก็จะได้มานั่งศึกษาดูจากตำรับตำรารู้จักข้อมูลที่มันน่าเชื่อถือได้เพราะว่ามันไม่มีเกจิอาจารย์คนไหนเนี่ยเราได้ยินแต่ชื่อเขาตามตำราเอาภาพมาโชว์ในหนังสือแต่เราไม่เห็นตัวตนไม่เห็นวิธีการนะนำเสนอหรือเอาอะไรมาให้เราดูเลยแต่นะปัจจุบันเห็นไหมโอ้โหเยอะแยะไปหมดทั้งจริงทั้งแท้ทั้งเทียมนะครับเยอะเลย ฉะนั้นแล้วเนี่ยเราก็ มีโอกาสที่จะ ได้ซึมซับหรือได้ข้อมูลพวกนี้มากขึ้นมากเลยแหละเป็นประโยชน์กับเราถ้าเราสนใจนะ กับการเรียนรู้เรื่องพระเครื่องเนี่ยมีประโยชน์ผมต้องขอบคุณทุกครั้งขอบคุณครูบาอาจารย์ขอบคุณเซียนพระใหญ่ๆที่ท่าน ได้นำมาเสนอให้เราได้เห็น ขอบคุณถึงทุกวิธีการดู ขอบคุณคำชี้แนะของท่านเนี่ยครูบาอาจารย์พวกนี้คือประโยชน์ที่เราจะต้องเรียน นะครับ เพราะเขามีของที่ถูกต้องที่ดีนะ ถ้ามีคนเอามาให้เราดูอย่างนี้อย่างเงี้ยเราก็จะรู้พระเป็นดูและพระได้หลายแบบได้หลายสายรู้จักเกจิอาจารย์ ถ้าวันหนึ่งคุณดูวันละสิบคลิป นะถ้าเป็นรุ่นแรกๆเนี่ย ดูสมมติคุณดูของผมอ่ะวันหนึ่งผมเอาลงเนี่ยผมมีสิบคลิปเป็นพระที่ น่าสนใจป้าคุณก็จะเพื่อนๆก็จะรู้ไงว่าเออเว้ยพระสายนี้สายนี้จังหวัดโน้นจังหวัดนี้พิมพ์โน้นพิมพ์นี้อะไรอย่างเงี้ย นี่คือสิ่งที่ดี นะครับ นี่คือสิ่งที่ดีเพื่อนๆอย่าไปดูเกจิท่านอื่น หรือว่าครูบาอาจารย์ท่านอื่นทำนะครับที่มันมีประโยชน์ท่านเห็นโอ้โหมันมีประโยชน์มากมายเลยทุกวันนี้ผมดูพระเป็นผมพอจะรู้เรื่องพระเนี่ยไม่ใช่เก่งอ่ะ แต่พอจะรู้เรื่องเนี่ยก็เพราะเกจิอาจารย์หลายท่านหรือครูบาอาจารย์หลายท่านทำผมไม่ต้องไปนั่งเปิดหนังสือแล้วเหมือนเดิมต้องวิ่งขึ้นไปเอาตำราขึ้นมา เดี๋ยวนี้พออยากรู้อะไรผม search เข้าไปอ่ะเออมีละเห็นพระองค์นี้ละเห็นรูปแบบนี้ละมีคนทำแบบนี้ละมันสะดวกกับเราโอเควันนี้มาดูพระ อันนี้ก็เป็นสุดยอดเหมือนกันครับ คือหลวงพ่อเลื่อน นะ เป็นพระที่คนพระคนพื้นที่นี่ผมว่าแทบจะหาไม่มีแล้วมั้งตอนนี้คงหากันไม่เจอ และมาเจอสภาพแบบ สวยๆ นะ ไม่ผ่านการใช้เลยอย่างเงี้ย นะครับผมว่าก็ก็คงหายากอะนะ แต่วันนี้ผมมีโอกาสผมก็มีเหรียญเดียวผมก็เก็บนะ เก็บ เพราะเป็นพระที่ตกทอดเป็นของ รุ่นพ่อตาผมอะผมว่านะเก็บมาเพราะพระองค์นี้น่าจะ แจกเมื่อปีสองห้าสองศูนย์นะแต่เป็นพระรุ่นเดียวด้วยนะที่ท่านทำนะหลวงพ่อเลื่อนน่ะ ท่านทำรุ่นเดียว นะท่านนี่พระและมีประสบการณ์ด้วยเพื่อนๆเป็นพระมีประสบการณ์เพื่อนๆลองไปหาข้อมูลใน Google ดูนะครับประวัติแล้วก็ พุทธคุณอะไรอย่างเงี้ยประสบการณ์พวกนี้ให้เพื่อนดูนะครับเนี่ยก็คือทั่วไปเวลาดูพระเนี่ยผมบอกเลยดูความคมดูความเรียบร้อย ไม่ต้องไปอธิบายอะไรมากมายเพื่อนๆดูนะ เพื่อนดูความเรียบร้อยดูความเห็นไหม พลิกซ้ายพลิกขวาพลิกหน้าพลิกหลังไม่ต้องส่องกล้องก็ดูดูได้รู้เรื่องเห็นไหมครับ เนี่ยครับ นะและพิมพ์เนี้ยเป็นพิมพ์ที่นิยมด้วยเห็นไหมเนี่ยการตัดปีสองศูนย์ก็เป็นอย่างเงี้ย นะเราก็ดูลักษณะอย่างเงี้ยครับไม่เป็นร่องก็โอเคแล้วเห็นไหมถ้าตัดสมัยใหม่มันจะเป็นร่อง เห็นไหมเพื่อนดูดิ ก็ดูเห็นไหมดูกายภาพอย่างนี้เขาเรียกว่าพิมพ์นิยมคือพิมพ์รางรถไฟ เห็นไหมนี่รางรถไฟนะจำไว้นะนี่คือพิมพ์นิยมคือพิมพ์มีเป็นรางรถไฟ นะครับหูเห็นไหมเจาะปลิ้นทีเดียวไม่มีการถอดเห็นไหมครับ เนี่ย นะความปลิ้นเห็นไหมครับเนี่ยปลิ้น เนี่ยหลักการดูแค่นี้ครับไม่ต้องไปถึงขนาดว่าผมถึงบอกว่าอย่าไป นะหลงประเด็นอะไรมากมาย ดูความเรียบร้อยของงาน ตำหนิไม่ต้องไปชี้มัน ขอให้มันตรงแบบว่าเออที่เขานิยมที่เขาเล่นดูแล้วเออกายภาพมันได้ มันถูกต้อง นะนี่เก่งนะหลวงพ่อท่านหลวงพ่อเลื่อนเนี่ยท่านเก่ง แล้วท่านก็เป็นเพื่อนเดียวกับหลวงพ่อปอดวัดหัวป่าดังนั่นก็ดังแล้วหลวงพ่อปอดคุณรู้ว่า นะ พระนี่ไง พระอะไรอ่ะพระพิมพ์ เหมือนยี่ห้าศตวรรษอ่ะโหแล้วก็ พระอะไรอีกอ่ะ พระนางกวักท่านนี้ก็โอ้โหสุดยอดหลวงพ่อปอดไม่ธรรมดาเนื้อว่านนะครับเนี่ยไปดูประวัติอย่างนี้ก็ เป็นข้อมูลที่แบบเพื่อนๆไปหาได้นะครับ เก็บได้เลยเพื่อนนี่ราคาก็ผมว่า ตอนนี้ไม่รู้ทะลุหมื่นหรือยังน่าจะเกินหมื่นแล้วมั้งเมื่อหลายปีก่อนก็เกือบครึ่งสามสี่พันสี่ห้าพันที่สวยอย่างเงี้ย ผมว่าหมื่นไม่อยู่แล้วนะหมื่นไม่อยู่แล้วนะครับไปเก็บเพื่อนเก็บเก็บเจอแล้วเก็บนะ อ่านี่ดีมากมีประสบการณ์ด้วยนะครับเป็นพระดีพระและทำน้อยด้วยทำอันทำรุ่นเดียวหนึ่งทำน้อยสองมีประสบการณ์ก็ถือว่าสุดยอดแล้วแล้วก็เป็นเกจิดัง นะครับเกจิดังเสิร์ชหาข้อมูลของท่านได้หลวงพ่อเลื่อนนะครับ วัดอะไรเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวผมขอดูมันมีบอกอะอย่างเงี้ยจะดูไม่ยากหรอกพยายามนะเห็นไหม สองศูนย์วัดดอนผาสุกนะครับ จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับเนี่ยพิมพ์รางรถไฟรางรถไฟก็ให้สังเกตตรงนี้ดูขอบดูปลิ้นนะครับดูแค่นี้แหละครับสาย สายทาง นครก็เข้ามาดูคอมเมนต์หน่อยครับให้ขอให้รายละเอียดหน่อยให้ข้อมูลเพิ่มเติมเข้ามานะครับโอเคคลิปนี้ก็ขอบพระคุณมาก สวัสดีครับ